บอกนะว่าตอนที่ผม อยู่ในงานก็มีช่อง Easy ยุคนมาสัมภาษณ์ นะครับว่ามีความเห็นยังไงกับรัฐบาลที่ยังยืนยันของการแจกเงินดิจิตอลนะครับ ก็มีเสียงเล่าลือนะว่า คุณเศรษฐาไปลงทุนทำธุรกิจเงินดิจิตอลนะครับแล้วก็ขาดทุนย่อยยับ นะครับ วันนี้ก็เลยพยายามจะผลักดัน นะครับ ระบบเงินดิจิตอลไม่รู้ว่า เจตนาที่จะขายระบบ เพราะว่าการจะทำแจกเงินดิจิตอลได้มันต้องมีระบบใช่ไหม คุณเศรษฐาจะไปลงทุนระบบทิ้งไว้ แล้วระบบมันไม่ work เจ๊ง เราจะทิ้งไว้เยอะก็เสียประโยชน์ใช่ไหมก็เลยมีความคิดจะเอาเงินภาษี ไปซื้อนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ ผมก็เห็นมีข่าวลือมาแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเราก็แค่สงสัยนะแต่ท้ายสุดก็ต้องจับตาดูนะว่าการที่จะพยายามดื้อดึงนะครับดึงดันที่จะ เอาเงินไปแจกดิจิตอล 500,000 กว่าล้านเนี่ย นะครับเพราะถ้าเกิดว่าระบบ ที่เขาทำทิ้งไว้นะไอ้บทเงินดิจิตอลอะไรเขาเนี่ยอะไร แสนสิริคอยอะไรผมไม่แน่ใจนะก็เห็นเขาพูดกันนะ ว่ามีเจตนาที่จะใช้ตัวนี้ไป กู้หรือไปถอนทุนหรือไปซื้อกิจการตัวเองหรืออะไรที่ผมไม่รู้นะไม่รู้แต่ว่าก็แค่ติดตามข่าวมานะครับจริงเท็จยังไงอันนี้ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับนะ ผมไม่ได้ว่าเขาอะไรเขาเนี่ยจะฟ้องผมเรื่องอะไรเรา ก็มีก็ผมเห็นก็โพสต์กันอยู่บนโลกออนไลน์เต็มไปหมดเนี่ยนะว่าคุณไปมีทำธุรกิจบิตคอยสามารถเอาบิตคอยมาซื้อสินค้าในเครือแสนสิริอะไรได้ใช่ไหม ดังนั้นแต่ว่ามันไม่ work และในการซื้อขายบิตคอยก็จะต้องเสียค่าคอม 3% ใช่ไหมครับ การซื้อขายเหรียญดิจิตอลเนี่ยจะมีค่าจะซื้อก็เสีย 3% จะขายก็เสีย 3% อะไรเงี้ยดังนั้นเจ้าของ ระบบนะครับเจ้าของเงินตัวเนี้ยดิจิตอลตัวเนี้ยมันก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องใช่ไหมครับ แต่เผอิญทำไปแล้วมันไม่ work นะครับ แล้วว่าตอนนี้เหรียญหนึ่ง10 บาทสมมตินะสมมติหนึ่งเหรียญหนึ่ง10 บาทนะ ก็เอาเงินใส่ไว้10มูลค่าแล้วก็ซื้อขายหวังว่ามันจะมีคนมาเล่น นะครับ สมมติผมออกคูปองอาหารเนี่ยมันไอ้เงินที่ต้องเหมือนคูปองอะ คูปองหรือว่า gift voucher นะครับถ้าเกิดคุณซื้อ gift voucher ราคา100 บาทคุณสามารถเอา gift voucher นี้ไปแลกสินค้าในห้างได้120นะครับหรือว่า gift voucher ราคา100 บาทสามารถซื้อได้ในราคา80 บาทอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับยืมเงินมาใช้ก่อน แล้วก็ เอา gift นี้ไปแลกเป็นของทีหลังอะไรเงี้ยมันก็เป็นหลักการเดียวกันดังนั้นเงินดิจิตอลเนี่ยมัน อยู่ดีเนี่ย ผม บอกให้ผมจะขาย gift voucher นะ ใบละ100จะมีหมาที่ไหนมาซื้อผมนะ ซื้อแล้วจะไงต่อ กูจะไปใช้ที่ไหน ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าผมเป็นเจ้าของห้างผมออก gift voucher เนี่ยแล้วว่าซื้อแล้วเอา gift voucher นี้มาแลกสินค้าในห้างผมได้ นั่นเหมือนกันครับ บริษัทบางบริษัทก็อาจจะ ขาย digital coin นะแล้วเอา digital coin มาซื้อสินค้าในเครือเขาเนี่ย โดยให้ส่วนลดพิเศษ นะครับแต่ท้ายสุดก็หลอกให้ใช้จนติดแล้วท้ายสุดก็เก็บค่า เขาเรียกว่าค่าบริการค่าธรรมเนียม นะแต่เบอร์มันไม่ work ใช่ไหม นะ อันนี้ผมก็แค่สงสัยนะจริงเท็จไม่รู้หรอกนะครับก็ติดตามดูเฉยๆนะครับแต่ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับนโยบายแจกเงิน นะครับผมไม่เคยเห็นประเทศไหนนะที่มันแจกเงินแล้วมันแก้ปัญหาได้ไง มันมีแต่สร้างปัญหาในระยะยาวด้วยนะไม่ใช่ระยะสั้นนะแจกเงินมันแก้ปัญหาได้ในระยะสั้น แต่มันสร้างปัญหาในระยะยาว นะครับอย่ามาฟ้องผมฟ้องหำอะไรกูยังไม่ได้ว่าเลยกูไม่เห็นด้วยแล้วกูก็เคยบอกว่าไอ้ธุรกิจเงินดิจิตอลเนี่ย ถามว่าคุณทำแล้วมันเจ๊ง แต่คุณก็ยังมาจะผลักดันในประเทศนี้เอาเงิน500,000 ล้านมาทำเป็นเงินดิจิตอล ใช่ไหมผมไม่รู้เจตนา นั่นก็แค่จับตาดูเฉยๆยังไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ได้บอกคุณโกงซะหน่อย แค่สงสัยว่าถ้าเกิดเราจะเอาสมมติรัฐบาลเนี่ย จะทำเงินดิจิตอลจริงอ่ะอยู่เดียวคุณจะแจกยังไงอ่ะ คุณก็ต้องทำระบบมารองรับเนี่ย ก็ต้องจ้างคนมา ทำระบบใช่ไหม ต้องมีเซิร์ฟเวอร์มีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์ งั้นถ้าเกิดมีคนเอาของที่มีอยู่แล้วมาย้อมแมวขายแล้วก็อ้างว่านี่คือการสร้างระบบขึ้นมาใหม่ใครจะไปรู้ ใช่ไหม เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้โปรแกรมนี้ มันเขียนขึ้นมาใหม่หรือไปซื้อมาหรือจะให้บริษัทไหนเป็นคนทำไม่รู้ทั้งนั้น นั่นก็เราก็ติดตามดูต่อไปนั่นเองแต่ว่างานนี้ไม่หมู ยังไงผมก็ค้าน ยังไงผมก็ค้านไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะหลายๆโครงการเนี่ยที่ทำกันเนี่ย นะครับมีคนบอกว่าทำไมตอนประยุทธ์ทำไม่เห็นด่ามั่งว่าด่าแต่เศรษฐาเนี่ยผมยังไม่ได้ด่าเลยแล้วดูได้ไงตอนประยุทธ์ทำผมเห็นด้วย ผมก็ค้านมาตลอดเรื่องแจกเงินเนี่ยแต่มันไม่ฟัง ไม่ใช่ไม่ค้านค้าน นะครับแต่เขาไม่ฟังแล้วเนี่ยก็เป็นเวรเป็นกรรมมาถึงวันนี้นี่ทั่วประเทศเนี่ย <coughs> ก็มาจากการแจกเงินทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ผมไม่เคยเห็นด้วยเลยไอ้บัตรต้นตีนประชารัฐอะไรเนี่ย ใช่ไหมแจกเงินถึงเดือนก็เอาเงินเข้าแล้วก็เอาบัตรไปกดออกมาแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยผมก็ไม่เคยเห็นด้วยก็ค้านมาแล้วเสือกบอกกูไม่เคยค้านพ่อมึงตาย กูก็ค้าน <laughs> ใช่ไหมมันจะหาว่าเอ้ยทำไมตอนประยุทธ์ทำกูค้านกูยืนยันว่ากูค้าน มึงไม่เห็นไม่ได้หมายความว่ากูไม่ได้ค้าน มึงโง่เองหรือเปล่าหรือมึงแบบไม่ติดตามข่าวเองหรือเปล่าแล้วมายัดข้อหาว่ากูไม่ค้านใช่ป่ะ นะกูค้านทุกคนนั่นแหละ กูอยากให้แจกงานอยากทำไงให้คนไทยแข็งแรงขึ้นยืนด้วยขาด้วยตัวเองแจกเงินแล้วเงินหมดแล้วทำไงผมถามเลยเนี่ย เอาเงินยัดใส่มือให้คนละหมื่น แล้วคนเอาเงินไปใช้หมดแล้วไงต่อ ไอคนที่แม่งทำงาน ก็อยากทำงาน ส่วนไอคนที่ไม่อยากทำงานก็นอนอยู่บ้านเฉยๆอยู่ดีมีเงินหล่นในมือหมื่นเนี่ยมันก็ใช้หมดพอใช้หมดแล้วมันก็นอนอยู่บ้านต่อมันจะเกิดประโยชน์อะไร ส่วนคนรวยเนี่ย ผมใช้จ่ายเงินเดือนอยู่เดือนละแสนสมมติ วันหนึ่งรัฐบาลเงินมายัดใส่มือหมื่นหนึ่ง ผมก็จะไม่ใช้100,000อยู่แล้ว ผมก็ใช้100,000เหมือนเดิมเนี่ย แต่เป็นเงินของผม90,000เป็นเงินของหลวงให้มาฟรี10,000แล้วเงินผมงอกไปในแบงค์ฟรีๆ10,000ใช่ไหม เพราะไอ้คนเศรษฐีมันไม่ได้ขาดแคลนอะไรอ่ะมันก็ใช้จ่ายตามปกตินะก็ได้เงินมาก็โอเคก็ดีกูก็เอาเงินชาวบ้านมาใช้กูก็เอาเงินกูเก็บเข้าบัญชี ใช่ไหมส่วนไอ้คนที่แม่ง ไม่ทำงานอยู่ดีเอาเงินมาให้มีเงินมันก็ใช้ไม่มีเงินมันก็นอน แล้วนั่นส่วนไอ้คนบางคนเนี่ยให้กูมา10,000แล้วพอหมดแล้วกูยังไงต่อล่ะ กูจะแดกอะไรอ่ะใช่ไหมเขาอยากได้ เงินลงทุน บางที10,000มันไม่พอที่ไปลงทุนทำอะไรอ่ะ ถามว่าเงิน10,000กูจะลงทุนทำอะไรได้บ้างวะ ประชาชนอ่ะได้แจกเงินแจกไปเงินคนละหมื่นเนี่ยกูถามหน่อยถ้ามึงจะไปลงทุนเนี่ย มึงบอกจะแจกเงินคนละหมื่นจะก่อให้เกิดการจ้างงาน จะมีใครมีปัญญาจ้างงาน จะมีใครมีปัญญาเปิดธุรกิจใหม่ด้วยเงิน10,000แล้วไอ้ปัญญาอ่อนไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ <coughs> ก็บอกแจกเงินคนละหมื่นจะทำให้เกิดการจ้างงานจะเกิดการลงทุน มันก็มีแต่คนที่ลงทุนอยู่แล้วนะ ก็เตรียมตั้งรับที่จะเก็บเงินหมื่นนี้หมดที่อยู่ในมือประชาชนเข้ากระเป๋าตัวเอง ตัวชาวบ้านนะ ก็มีอย่างเดียวก็แค่เอาเงินไปใช้ให้มันหมด หมดแล้วก็หมดเลยนะ มันจะไปลงทุนทำอะไรได้ แล้วตอนนี้ยังไงต่อหลังจากประชาชนเงินหมดมือแล้วอ่ะแล้วเงินเสือไปอยู่ในมือเศรษฐีอีกยังไงต่อเศรษฐารับผิดชอบอะไรไหม เพื่อไทยรับผิดชอบอะไรไหม ถ้าเกิดว่าโอเคนะแล้วแจกไป50,000 ล้านนี่ ไอ้500,000 ล้านแล้วมันเจ๊งผมยินดีขายธุรกิจในตระกูลชินวัตรทั้งหมดแล้วก็ในตระกูลแสนสิริทั้งหมดเอาเงินมาใช้หนี้คืนในประเทศ ผมยอมเลยเอาเลยแจกพรุ่งนี้เลย หรือไม่เอางี้นะเอาเงินคุณเอามาแจก แล้วถ้าเกิดมันเกิดกำไรคุณเอาไปเลยกูยอมอ่ะ ถ้าแจกเงินแล้ว สามารถทำให้ธุรกิจมันขยายตัวได้ขนาดนั้น เอาแจกมาแล้วเงินคุณนั่นแหละเก็บภาษีได้เท่าไหร่อย่างนี้เอาไปเลยกูยกให้มึง เอาเปล่า ไหนมึงบอกเศรษฐกิจจะดีมากเลยเอามึงแจกมาเลยนะมึงแจกให้ใครไปเงินจำนวนนี้ไปอยู่ตรงไหนนะแล้วมันทำให้เกิดเก็บภาษีได้มากนะมึงเอาไปเลยกูยกให้ กล้าเปล่า ถ้ากล้าเอาลุยเลยเอา ยังไงประชาบ้านได้เงินคนละหมื่นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ส่วนกำไรดอกผล มึงเอาไปเลยเพราะว่าประเทศไม่ต้องเสียเงิน500,000 ล้าน แต่เป็นการแจกด้วยเงินของคุณเองแล้วมันเกิดดอกเกิดผลโอ้เก็บภาษีเยอะมึงเอาไปเลยเอาไปเลยไปกูยกให้มึงหมดเลยไป เอาเปล่า ก็ไม่กล้าอีกไอ้สัตว์จำนำข้าวมึงไงเป็นไงอ่ะ ชิบหายไปกี่แสนล้านอ่ะ เอามึงชิบหายไปกี่แสนล้านจำนำข้าว แล้วมีหมาตัวไหนมาใช้แม่ง แล้วชาวนารวยขึ้นไหม ชาวนาก็ยังจนเหมือนเดิม ไอ้โครงการส้นตีนพวกนี้อย่ามาทำอีกเลยนะผมอยากได้ความยั่งยืน เรียกเวทแบบพอน้ำท่วมทีก็ยกคณะไปทีนึง พอปีหน้าก็ท่วมใหม่ก็ยกคณะไปใหม่ไอ้โครงการส้นตีนมันนี้ก็เลิกทำเถอะ แม่งกระจอกว่ะ ใช่ไหมก็ทำงานกันแบบนี้ ผมอยากได้ของใหม่ไง เผื่อมันจะมีใครที่ทำอะไรนอกเหนือจากนี้ นี่ไม่ได้ไม่ดีก็มีปัญหาที่ก็ยกกันได้แหกไม่ดี แล้วได้อะไรขึ้นมาบ้างอ่ะ ก็ไม่เห็นได้อะไร น้ำก็ไม่ได้แห้ง ปีหน้าก็ท่วมเหมือนเดิมก็ยกคณะไปใหม่เหมือนเดิมก็วนเวียนแค่นี้ประเทศส้นตีนเนี่ย นะ นั้นเลิกล้างเลิกผลาญนาทีนักการเมืองประเทศนี้ ลงสมัครเลยลงแล้วมันสอบตก นะเลิกพูดอะมันมีประโยชน์ลงสมัครเลยถึงลงสมัครถึงสอบได้ก็ไม่มีปัญญาที่ทำอะไรหรอกเสียงเดียว ผมไม่ได้เจ้าของพรรคการเมืองที่มีสสในคอกนี่ นะงั้นอย่ามาประชดแบบนี้เลยว่ะรำคาญ ผมสมัครผมสมมติได้เป็นสสแล้วไง ไม่เห็นแล้วไปสสเสียงเดียวมันทำอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่ก็ใครเป็นเจ้าของพรรค ก็ตกลงโควต้าแล้วก็ได้โควต้ารัฐมนตรีไปเชยชม ลูกพรรคแม่งก็ หน้าสลอนก็เอาลูกเอาเมียเอาผัวเอาหลานเอาพี่เอาน้องมาเป็นรัฐมนตรี นะนี่ไม่ต้องมาประชดลงสมัครลง ถ้ากูลงสมัครนายกนี่กูลงอ่ะถ้ามีเลือกตั้งนายกโดยตรงกูลงแน่ แต่นี่นายกไม่ได้เลือกโดยตรงมันเลือกโดยสส แล้วกูมีเสียงเดียวกูจะทำอะไรได้หรอก นะไปประชดที่อื่นนะเว้ยการประชดไม่ได้แก้ปัญหา ชอบพูดจังลงสมัครเลยลงสมัครเลยพ้องตาย คานนะครับนะ